ประมาณปี 49 ปี 50 ผมก็เคยมีวิทยุ เครื่อง CB หรือว่าเครื่องแดงอยู่เครื่องหนึ่งตอนที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศของคอนโดมิเนียมแถวๆห้วยขวาง เราก็ต้องใช้ วิทยุสื่อสารในการคุยกับ ส่วนของ พวกรปภ.หรือว่าเจ้าหน้าที่ช่างซ่อมอะไรอย่างเงี้ย พอดีพอออกจากงานแล้วก็ ช็อต ก็เลยขาย วิทยุสื่อสารเครื่องแดงไป Spender ตอนนั้น 3-4 พันมั้ง 5 วัตต์ แล้วก็ต้องขออนุญาตกสทช.ด้วย ต้องมีใบอนุญาตพกพา ทีนี้ก็ นึกอยากจะได้ วิทยุมาใช้งานในที่ไร่ที่เป็นงานเกษตร ก็ไปดูที่ขายเป็นแพ็คคู่เป็นอะไร ก็ พอดีช่วงนี้มันมีโควิดแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ได้กลับไปที่ไร่เลยก็ เลยเอาเครื่องนึงมาลองก่อนก็เอาเป็นตัวเล็กแล้วกันเพราะผมมองว่า 0.5 วัตต์เนี่ยมันส่งได้แค่ไม่กี่ร้อยเมตรหรอก แต่ถ้าเราใช้ในพื้นที่แคบๆ พื้นที่ไม่กว้างนัก มันก็น่าจะพอใช้ได้นะ ราคามันถูกดีแล้วก็ไม่ต้องไปขออนุญาตที่กสทช.คือเครื่องมันมีทะเบียนอยู่แล้วถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วก็โอเค เครื่องนี้ก็พันต้นๆ โอ้ไม่รู้ว่าให้อะไรมาบ้างนะ 0.5 วัตต์ มีคู่มือ Spender รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ดี ตอนนั้นไปซื้อแถวบ้านหม้อแถวคลองถม โอ้โหเครื่องเล็กมาก เครื่องเล็กมาก นึกว่าของเล่น บ้าไปแล้ว อ๋อมีเสาให้ นี่ เสาให้ด้วย ว่าทำไมกล่องมันเล็กจัง เสายางหรือว่า rubber antenna มีแบตเตอรี่ให้1ก้อน มี สายคล้องมือหรือว่าคล้องคอ นะ ให้1เส้น มีชุด hand free นะ หูฟัง ให้ด้วย อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแท่นแล้วเป็นระบบนี้แทน เป็นหม้อแปลงแล้วก็ ตัวหนังสือเล็กมากไม่รู้ว่ากี่ โวลต์กี่แอมป์ หัวเป็น Micro USB แล้วก็ USB 2.0 ธรรมดา แล้วให้อะไรอีก นี่เป็น คลิปหนีบข้างหลัง มีน็อตให้ยึด โอ้ละเอียดมาก สำหรับหนีบกระเป๋าก็หมดแล้วนะ ข้างในอ๋อมีพวกนี่กรุณาส่งศูนย์บริการหลังการขายโอเคงั้นเดี๋ยวต้องทำ กรอกใบประกัน นี่ใบประกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก อ่ะเดี๋ยวลองเทสกันเลยดีกว่าเครื่องเล็กมาก ตายแล้วนึกว่าของเล่น มันเล็กจริงๆอะเนี่ย อ๋อ ดูดินี่ใบอนุญาตนะมีเบอร์หลังเครื่องนะครับ Spender ID 2462 Made by TC Group โอเคนะไม่ต้องขอใบอนุญาตใช่ไหม แล้ว ฝาหลังไม่มีก็คือแบตเตอรี่มันก็จะเป็น ฝาไปในตัวเลยใช่ไหมแบตเตอรี่ อย่างนั้นหรือเปล่า แบตเตอรี่สำรองมีขายเพราะว่า แบตหมดทำไงเอ่ย วิธีการใส่ เอาละ push อย่างนี้เหรอปึ๊บอ๋อแล้วก็ดัน อ๋อแล้วก็กรึบเข้าไป นี่จริงๆต้องมีแท่นนะอันนี้ไว้รับกับแท่น แต่เขาไม่แถมแท่นมา แถมแค่ เสียบตรงไหนอ๋อนี่ไง USB เสียบตรงนี้ กดยังไงอ่ะ นี่ไงชาร์จแบตตรงนี้ ชาร์จแบตตรงนี้ นี่ก็เป็นปุ่ม PTT กด สำหรับพูดนี่เป็นอัปดาวของช่อง แล้วก็มีBBM เมนู โอเค มาแล้ว ได้ยินเสียง ใส่เสาเข้าไปก่อน ช่องที่หนึ่ง นี่ ข้างบนนี่คือใส่ รูสำหรับเสียบ แฮนด์ฟรีนะ หูฟังแล้วก็ โอเคดูสิ แก้วเลย